สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผม สวัสดี เอฟ ซี กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมพรานไลท์นะครับท่านผู้ชมครับผม หลังจากที่ผมห่างหายไปหลายวันนะผมไม่ได้เข้าป่าเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาเดินเข้าป่ากันอีกแล้วผมในริมลำธารสายอ้วยแห่งหนึ่งครับผม ซึ่งก็อยู่ใจกลางป่าผมเป็นพื้นที่ป่าภาคใต้นะครับท่านผู้ชมครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเดินหาไม้ด่างริมลำธารแล้วก็เดินชมบรรยากาศริมริมลำธารกันไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผมไปครับผมเราก็จะเดินลุยกันไปเลยครับ ก็ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชมครับผมก็ เดินมาตามสายห้วยสายลำธารนี่นะครับผมวันนี้อากาศ แจ่มชื่นสดใสมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ เริ่มมีแสงแดดขึ้นมาแล้วก็นี่ก็ประมาณแปดโมงเช้าแล้วนะครับผมก็เดินเข้ามาก็ประมาณ สองสาม กิโลได้แล้วครับผมจากที่จอดรถไว้นะผมก็เดี๋ยวเราก็จะเดินชมธรรมชาติกันไปนะผมว่าวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเจอกับไม้อะไรบ้างนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เตรียมมาก็จะเดินชมบรรยากาศในป่ากันไปนะผมซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสนะผมแต่ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับผมไปครับผม โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็ผมก็เดินขึ้นมาไกลพอสมควรแล้วนะครับผมแต่วันนี้ผมจะไม่ขึ้นไปตามลำธารสายตรงนะผมจะไปอีกสายนึงครับท่านผู้ชมผมซึ่งก็เดินเลยมาแล้วเมื่อกี้ครับผม จะเดินเข้าไปทางสายเล็กนะครับผมจะเดินเข้าไปดูว่ามันจะมีต้นไม้หรือว่าไม้อะไรที่ให้พวกเราได้ชมกันบ้างนะครับผมซึ่งผมก็ ไม่ชัวร์นะผมว่าเราจะเจอบ้างหรือไม่ครับผมแต่ว่าเราจะไปลุ้นกันเลยนะครับผมไปครับพี่น้อง ตอนนี้ผมได้เดินเข้ามาในลำธารเล็กๆแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ นี่ครับผมดูธรรมชาติในลำธารนี้นะครับผม เราก็จะเดินชม พันไม้บอนเขียวหรือว่าบอนเสน่ห์จันเขียวไปเรื่อยๆตามริมลำธารนี่แหละครับท่านผู้ชมครับผม เดินหาต้นที่มันด่างด้วยไม่รู้ว่าเราจะเจอบ้างไหมนะครับผม ส่วนมากก็จะมีเป็นโรคแบบนี้นะครับผม มีอยู่เต็มนะท่านผู้ชมในลำธารนี้ผมบอนเขียว แต่ก็จะมองหาบอนพญาจงอางที่มันด่างด้วยครับพี่น้อง บรรยากาศดีวันนี้ครับผมไม่มัวฝนไม่มืดฝนแล้วก็ได้เดิน เยี่ยมชมบรรยากาศในป่ากันไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้เรา เดินกันตามสายห้วยนี้แหละครับผมแต่ว่ายังไม่เจอต้นอะไรที่ มันด่างกับต้นเลยครับท่านผู้ชม เราก็เดินชมบรรยากาศริมๆสายห้วยริมๆลำธารนี้ไปก่อนนะผมเพราะว่า ดูแล้วเราน่าจะเจอต้นไม้สวยๆบ้างนะครับวันนี้ เพราะว่าบรรยากาศในป่านี้มัน สมบูรณ์มากเลยครับผม บวกกับ เป็น ไม่มีหินเยอะเกินไปครับผมส่วนมากจะเป็นพวกดินเยอะมากดินโคลนดินอะไรเนี่ยไม้มันก็เลย ขึ้นสวยงามกระจัดกระจายไปทั่วนะครับผม ก็ ในป่าในห้วยอย่างนี้ก็เดินเดินที่ผ่านมาครับผมที่ผมเดินผ่านมาวันนี้ สังเกตดูริมเส้นทางที่เดินนะครับผม จะมีร่องรอยของพวกหมูป่าลงมากินหัวบอนเยอะมาก น่าจะลงมาเป็นฝูงเลยครับท่านผู้ชมครับผมลงจากบนเขามามา เดินเที่ยวหากินนะครับผม นี่ครับพี่น้องบอนเขียวหรือว่าเสน่ห์จันเขียวนี่มันมีเต็มสายห้วยนะครับผม มีเยอะแยะครับพี่น้องแต่ว่าผมมองหาต้นที่มันด่างครับผม ซึ่งค่อนข้างจะหายากมากเลยครับผมนี่ผมก็เดินมาหลายสิบมากแล้วด้วยครับผมเจอแค่ต้นเดียวเองครับพี่น้อง บรรยากาศ วันนี้ สุดยอดครับผมบรรยากาศดี อากาศก็เป็นใจทำให้เราได้เข้าป่าแล้วก็เดินชมบรรยากาศในป่ากันไปเรื่อยๆนะครับผม ก็พื้นที่ป่าภาคใต้นะครับท่านผู้ชมก็ ส่วนมาก บอนที่พบเจอได้บ่อยมากที่สุดก็จะมีพวก ตระกูลเสน่ห์จันเขียวนะครับท่านผู้ชมครับผมนี่ครับผม ก็เป็นบอนเสน่ห์จันเขียวบอนเขียวแล้วก็บอนเสน่ห์จันอมนะครับผม ซึ่งพบเจอได้เยอะมากครับเลยในในป่านะครับท่านผู้ชมครับผมซึ่งมีอยู่ทั่วป่าครับผมในป่าดิบชื้น บริเวณป่าภาคใต้ จุดนี้มีหลายต้นนะครับท่านผู้ชมครับผม แต่ว่าต้นที่ด่างไม่มีสักต้นนะผมเดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นไปอีกนะผมเหมือนข้างหน้าจะเป็นน้ำตกเล็กๆนะผมเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นน้ำตกไปแล้วก็ไปทางด้านบนเรื่อยๆนะครับผม นี่เลยครับท่านผู้ชมครับผมสังเกตได้ว่า บอนเสน่ห์จันเขียวนะผมใบจะเป็นทรงรูปหัวใจแบบนี้ครับผม นี่ก็เป็นจันเขียวปันต้นใหญ่นะผมปันใบใหญ่ต้นใหญ่ นี่ก็คือหัวย้อของเขานะผม หัวใหญ่มาก นี่แต่หมูป่ามาเจอวัวแบบนี้โอ้โหสบายอุราครับผม กินหนำสามใจเลยครับผมนี่ใบใหม่ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็นี่ก็เป็นบอนเขียวหรือว่าเสน่ห์จันเขียวเหมือนกันครับผม แต่บอนชนิดนี้กินได้นะครับผม ส่วนนี่ ก็เป็นเสน่ห์จันอมนะผมใบจะ เยอะกว่าจันเขียวนิดนึงครับผม ใบชนิดนี้พอเราเด็ดมาดม จะมีกลิ่นหอมนะผมเป็นเสน่ห์จันหอมนะท่านผู้ชม นี่ครับผมข้างหน้าเป็นน้ำตกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันดูครับผม ว่าจะเจอไม้อะไรที่น่าสนใจอีกบ้างครับผม นี่เราก็มาเจอจันหอมอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงน้ำตกเล็กๆแล้วครับผมในลำธารสายนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้น ด้านบนกันไปพร้อมๆเลยนะครับท่านผู้ชม ดูบรรยากาศครับผมได้มากเลยครับผมบรรยากาศสุดยอดมากครับผม ด้านบนจะมีน้ำตกอยู่นะผมซึ่งมัน เสียดายที่น้ำมันน้อยนะผมน่าจะสวยกว่านี้ถ้าน้ำเยอะครับ ดูครับท่านผู้ชมครับผม บรรยากาศในป่าความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์นะครับผม บริเวณลำธารก็จะมีต้นกลุ้ม กับพวกเสน่ห์จันทร์นะผมเต็มหมดเลยครับผม ผมก็ต้องเดินระมัดระวังด้วยผมเพราะว่ามันลื่นมากเลยครับ โอ้จะขึ้นยังไงครับพี่น้องเนี่ย ชันมากเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอด้านบนนะผมเพราะว่าผมต้องปีนขึ้นไปนะผมถ้าเกิดตายไปด้วยนี่มันเดินลำบากครับผม ขึ้นมาได้แล้วครับพี่น้อง โอ้โคตรสูงโคตรชันเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับผม จุดนี้จะเป็นท้องฟ้าเปิดนะผมไม้มัน ไม้ไผ่มันตายเลย จะมีแสงสว่างลงเยอะ ป่าเลยไม่ก็จะมืดตึ๊บสักเท่าไหร่ครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศในป่าครับผม สองกวางนะครับท่านผู้ชม ประมาณสิบโมงแล้วครับตอนนี้ เดิน เดินขึ้นมาเกือบสุดๆลำธารแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่า ยังไม่ได้อะไรที่มัน ดูสวยๆสักต้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ผมมองกันเหนื่อยแล้วครับผมมองไอ้เสน่ห์จันเขียวหรือว่าบอลเขียวนี่นะครับผม มันก็มีแต่เป็นโรคกับไอ้ลายแบบนี้นะผมมันไม่ด่างเลยครับ บรรยากาศก็ ยิ่งเดินยิ่งสวยงามครับผม ริมลำธารก็จะมีพวกนักล่าหัวบอลครับผมนี่ครับผม มีร่องรอยของการมาล่าหัวบอลเยอะมากครับผมนี่ครับผม หัวกัดตั้งแน่งอยู่เหลือแต่ต้นครับพี่น้อง กินเกลี้ยงเลยครับผมเป็นหมูป่านะครับท่านผู้ชม นี่ดูร่องรอยนะครับผมลงมาดุดกินหัวบอลนะครับ เราก็เดินตามลำธารนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ลำธารสวยงามมากครับพี่น้อง มีน้ำตกเล็กๆให้เราได้ชมกันด้วยครับผม แต่ว่าไม้ด่างยังไม่มีให้เราได้ชมมันเลยครับ ปีนกันแต่หน้าผาหรือว่าน้ำตกครับผม ปีนกันมาตลอดเส้นทางนะครับผม โอ้นี่ดูพลูนี่ครับพี่น้อง ไม่รู้พลูอะไรครับท่านผู้ชมดูครับผม ใบจะแนบติดกับอินมากเลยครับผมแนบติดกับอินเลย นี่ครับผมใบจะไม่ออกมานะผมจะจะเกาะติดกับอินแบบนี้เลยครับผมดูครับ ใบประมาณฝ่ามือผมนะผมสวยงามมากครับพี่น้อง ตั้งแต่ยอดใหม่มาแล้ว ขึ้นที่ มีมอสขึ้นอยู่เต็มนะครับผม โอ้โห ปีนกันนะครับอีกแล้วครับผม เป็นน้ำตกอีกแล้วครับต้องปีนอีกนะครับ ขึ้นมาถึงน้ำตกอีกชั้นหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับผมน้ำตกนี้เป็นน้ำตกเล็กๆแต่ก็สวยงามมากครับผม นี่ครับพี่น้อง เรามาเจอกับพวก กลุ่มบอลเขียวหรือเฮ้ยด่างพี่น้อง ด่างครับผมนิดเดียวครับโอ้โห เฮ้ย นี่ครับพี่น้องด่างแค่นิดเดียวท่านผู้ชม เป็นเสน่ห์จันอมนะผมใกล้ๆกันก็จะเป็น เสน่ห์จันเขียวนะผม มันด่างแค่ใบเดียวมันตะกี้นิดเดียวครับผม นี่ครับผม โอ้โหสวยงามมากครับท่านผู้ชม มีเต็มเลยครับผม นี่ครับผม สวยงามมากครับพี่น้อง ดูครับน้ำตกก็มีครับ บรรยากาศนะครับผม เอาละครับเราจะปีนน้ำตกกันอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เอาครับผมนี่ ไม่กลางก็ปีนครับพี่น้อง เดินมาเจอกับลูกบอลพญาจงอางครับผม เป็นหน้าใบสีขาวนะผมซึ่ง แต่แถวในสวนยางจะไม่มีนะผมหน้าใบแบบนี้ นี่ครับผมจะมีเฉพาะในป่าลึกนะผมหน้าใบสีขาวนะผมใต้ใบจะเป็นสีม่วงครับผมแต่ตอนนี้ต้นมันยังเล็กอยู่ใบก็เลยยังไม่ม่วงนะครับผม นี่ครับผมเริ่มจะม่วงแล้วสังเกตว่า ดูครับหน้าใบจะเป็นสีขาวจะต้นแสงนะผมเพราะว่า เขาอยู่ในป่าลึก เขาอุดมสมบูรณ์นะผมอาหารอะไรก็อุดมสมบูรณ์แต่ในสวนยางแต่แถวข้างบ้านผมส่วนมากจะเป็นหน้าสีเขียวนะผม หลังก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันครับผมแต่ว่า อาหารและห่วงโซ่อาหารของเขาในธรรมชาติจะสมบูรณ์กว่านะผมเพราะว่าในสวนยาง ก็อาจจะ มีต้นยางคอยชิงปุ๋ยของเขานะผม นี่ก็อีกต้นนะท่านผู้ชม เป็นสีม่วงเหมือนกันครับหลังใบสีม่วง นี่ครับผม หน้าขาวแบบนี้พบเจอได้เฉพาะในป่านะครับท่านผู้ชม แต่แถวบ้านผมไม่ก็จะมีครับผม ก็จะมีแต่หน้าสีเขียวหลังใบสีม่วงเหมือนกันครับ นี่ครับผมเราก็ยังตะลุยกันไปเรื่อยๆนะครับผม ริมลำตาลริมสายอ้วยนี่แหละครับพี่น้อง พอเข้าป่ามาเริ่มลึกเราก็จะมาเจอกับนี่ครับผม บอนจงอางหลังใบสีม่วงต้นใหญ่นะครับผมนี่ครับความสูงครับผม สูงกว่าหัวผมทีนะครับผม ต้นนี้เป็นต้นใหญ่มากครับผม มีทั้ง หน่อทั้งไก่เต็มเลยครับต้นนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผมอยู่ริมลำตาลนะครับท่านผู้ชม นี่ครับดูครับผมหลังใบจะขึ้นเงาเงามันๆเลยครับผม เป็นหลังใบสีม่วงชัดเจนนะครับผม สวยงามมาก ก็ริมริมโคนต้นนะครับท่านผู้ชมก็จะมีลูกของเขาเต็มเลยครับผมนี่ที่เพิ่งออกมาก็มีนะครับผม นี่ก็มีอยู่ประมาณ โอ้ผมว่าประมาณหกเจ็ดต้นน่าจะได้ครับผมแต่ต้นใหญ่นี่สวยมากครับผมต้นใหญ่มีประมาณสองสี่หกแปดเก้าก้านนะครับผม เป็นเก้าเก้าก้านสวยๆนะครับผม นี่ครับผม นี่ถ้าเกิดมันด่างนี่สุดยอดนะผมเพราะว่ามันหายากมากเลยครับผมหลังใบสีม่วงด้วยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเราก็ เดินสำรวจกันไปเรื่อยๆครับผม เราจะไม่หยุดการค้นหาวันนี้เราต้องไปกันเรื่อยๆ เป็นน้ำตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เริ่มจะเที่ยงแล้วครับท่านผู้ชมก็ ขึ้นมาไกลพอสมควรแล้วนะครับผมก็น่าจะขึ้นไปอีกสักนิดนะผม ก็เห็นเส้นทางมันเดินได้สะดวกครับผมผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะผม ก็ไม่รู้ว่า ข้างหน้าอาจจะมีไม้หักล้มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมเพราะว่าสายว่ามันเริ่มจะเก็บแล้วก็ตรงฟ้ามันปลอดโปร่งมากเลยครับผมเหมือนมันจะมีไม้หักล้มแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมครับผม เราก็ไปกันเรื่อยๆนะผมผมมาเจอกับ นี่ครับผมจงอางอีกแล้วผมหนึ่งต้นครับผม หลังใบสีม่วงอีกแล้วครับท่านผู้ชม พอป่าเริ่มลึกเราก็จะได้เริ่มพบบอนพญาจงอางนะผมแต่ว่าต้นที่ด่างนี่ผมยังไม่ได้สักต้นเลยผมผมหาตัวป่าแล้วครับ นี่ครับผม ต้นเขียวหรือว่าบอนเขียวของเราก็ท่านผู้ชม ลุยกันไปเรื่อยๆนะครับ เส้นทางอาจจะทุรกันดารสักหน่อย ก็โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา ถือว่าไกลมากๆแล้วครับผมกับสายห้วยสายนี้ผมมันก็ยังไม่สิ้นสุดสักทีนะผมก็ ขอมาแค่นี้พอนะครับท่านผู้ชมครับผมเพราะว่า ขึ้นไปมันก็ไกลไปอีกครับผมผมเวลาขากลับผมขี้เกียจเดินทางสันเขานะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ การที่เราขึ้นสันเขานะครับผมเดินบนสันเขามันจะมีสัตว์ดูดเลือด มีจำนวนมากเลยครับผมอย่างพวกทากนะครับผมพวก เห็บนะผมเห็บนี่ช่วงนี้น่ากลัวมากเลยครับผมจะเป็นพวกเห็บหลุมหรือว่าเห็บป่าอะไรประมาณนี้นะครับผมจะโดนเข้าไปสักรางนึงเป็นร้อยตัวนะครับพี่น้องครับผมซึ่ง มันจะมีพิษมันจะกัดเราแล้วก็มันจะมีอาการระคายเคืองผิวหนังนะผมจะกันอยู่นั่นนะผมจะเกาอยู่นั่นแหละครับ เดี๋ยวก็จะเดินกลับลงไปทางเส้นตามเดิมที่ผมมานะครับท่านผู้ชมผมเดี๋ยวก็ เดิน กันไปเรื่อยชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะผมเผื่อว่าไม่แน่อาจจะเดินข้ามมาต้นไม้ที่สวยๆมาก็ได้ผมเดี๋ยวถ้าเจอต้นอะไรสวยๆเราก็จะถ่ายชมกันอีกนะครับท่านผู้ชมครับผมไปครับผม เนี่ยผมหลังจากที่เราเดินเหน็ดเหนื่อยกันมาเกือบทั้งวันแล้วครับผมซึ่งก็เราก็ไม่ได้ไม้ด่างสักต้นนะครับผมแต่ก็ได้พาพี่น้องเข้ามาชมบรรยากาศในป่าที่มันหาชมได้ยากนะผมซึ่งคนทั่วไปก็น้อยมากที่จะได้เข้ามาชมบรรยากาศแบบนี้นะผมซึ่ง ถ้าท่านใดชอบใจคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้เจอไม้อะไรสวยๆให้พี่น้องได้ชมมาเลยนะครับผมก็ ก็คงต้องขอปิดไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็หากท่านใดชอบใจก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็คงต้องปิดไปแล้วนะครับผม ลาไปเพียงเท่านี้ผมกับน้ำตกสวยๆเล็กๆนะครับผมกับบน เสน่ห์ชั้นเขียวนะผมริมลำธารนะผมสวยๆนะครับผม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมผม